บอล เชิญยิ้มขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ ลั่นอะไรที่เคยผิดพลาด ให้มันผ่านไป พร้อมลุกขึ้นสู้ไปต่อ เรียกว่าก่อนหน้านี้ครับตลกสายฮาอย่างบอล เชิญยิ้ม เจอมรสุมดราม่าและโดนทัวร์ชุดใหญ่มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ทั้งปมซัดกลับเรื่องถึงชายคนหนึ่งครับที่เปิดประเด็นดราม่าถึงกรณีของน้าค่อม และโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก กับกรณีที่ไม่ใส่แมสระหว่างจัดรายการ อาจเป็นสาเหตุให้น้าค่อมชวนชื่นนั้นติดโควิดจนเสียชีวิต ล่าสุดบอล เชิญยิ้มโพสต์ภาพตัวเองครับพร้อมกับข้อความว่าเริ่มต้นใหม่กับชีวิตด้วยการคิดแต่สิ่งดีๆศรัทธาในสิ่งดีๆแล้วจะได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตอะไรที่เคยผิดพลาดผ่านมาแล้วจงให้มันผ่านไป จากนี้ทำวันนี้และวันต่อๆไปให้ดีที่สุด ขอบคุณทุกกำลังใจทุกท่านที่เคยมีให้นะครับ ลุกขึ้นมาสู้และไปต่อแถมเจ้าตัวนะครับยังคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวอีกว่าขอบคุณและกราบทุกกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มอบให้ผมนะครับขอบคุณครับที่เข้าใจผมด้านนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างยิ่งยงยอดบัวงามครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจว่าชีวิตมนุษย์เราทุกคน ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดทุกคน พอมันผิดเราก็แก้ไขมันให้ดีขึ้น นี่แหละที่เขาเรียกว่าผิดเป็นครู จงคิดดีทำดีต่อไปครับน้องชายท่ามกลางบรรดาแฟนคลับนั้นครับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากอาทิบอกว่าสู้ๆนะบอลคำสอนของพ่อค่อมจะเป็นกำลังใจให้น้องต่อสู้ต่อไป ถ้าน้องไม่เข้มแข็งพ่อค่อมเขาจะห่วงนะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ขอให้ก้าวผ่านวันที่โหดร้ายไปด้วยดี เข้าใจเห็นใจและให้กำลังใจตลอดจ้าที่ผ่านมาคิดซะว่าเป็นบทเรียนสู้ๆจ้าเป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งครับที่เข้ามาให้กำลังใจหนุ่มบอล เชิญยิ้มพร้อมบอกให้สู้ต่อไป เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ